โอ้ยเหี้ยแม่งยิงกูเลย
ประชิดเหรอ
ประชิดประชิดประชิดเข้าตรงกู
โอ้ย เข้าตรงกูไม่ใช่ตรงมึง
เข้าทุกตรงอ่ะ
อุ๊ยโห
อ้าวไอเอิร์ธล่วงไปแล้ว
มันยิงกูทีเดียวร่วงเลยว่ะ
เชี่ย
กูซัดไปได้ตัวเดียวเอง
ประเด็นคือมันเยอะด้วยไง
ไอตัวที่ประชิดบ้านม้าอะกูยิงไปเยอะ
รู้แล้วแต่มันหลบขึ้นไปชั้น2ไง ดาวไปแล้ว
หืม
ดาวไปดาวระเบิดดาวได้ตัวหนึ่งยิงได้ตัวหนึ่ง
สอง
คิวก่อน
โดดมาละ ไม่คันไอ้เหี้ย ว้าว มา
อยู่นู่น เชี่ยอยู่ไหนไว้อีกตัว ในบ้าน
ตายแล้ว ทำไมยิงกู
ยิงผิด
<chuckles>
<laughs>
ก็มึงนมาคานอยู่กับพวกแม่งอ่ะกูก็งงสิ
ไม่คันไม่คัน
ให้กูฮิวก่อนไหม
กูมาดูมึงให้ไง <chuckles>
มึง กูจะมีเวลาแยกแยะคนกับทีมนู้นกับทีมกับมึงไหมมันเยอะ เก็บ
ไอ้มาร์คยิ่งเป็นประเภทซ้ำ